มาดูตัดผม
ครับ ใช่ครับผม วันนี้ครับพี่กีกับพี่ลีครับผม ตัดผมครับ นี่พี่ลี พี่ลี
เอาที่นู่นดีกว่า ที่โคกนู่น
ที่ไหนเหรออาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์อย่าเพิ่งรีบไป
เดี๋ยวจะไปอยู่
ไม่ไป
ไป
ป่าแบนั่นแหละ แบนั่นไปยัง
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่ไว้เรามีรถ
ไหน
รู้ได้ไง
โอ้ ขาดทุน 20 อัน ขวดเล็ก
เนี่ยพี่กี ขึ้นแล้ว อ๋อ เนี่ยขึ้นแล้ว มีคนดูอยู่ อ๋อ
มีอยู่ในส่วน
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
ให้ดูฟิล์มดู
นี่ของอาจารย์เป็นแบบนี้แสดงว่าขึ้นแล้วใช่ไหม
ไหนอาจารย์
เป็นแบบนี้ขึ้นแล้วใช่ไหม เราจะเวลากินข้าวอะ
ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหม
โอเค tengok.
ได้ยิน ได้ยิน
คนดู
ที่เขาอยู่ไหน
ตัวฟิล์มหนึ่งคนดู
อาจารย์นับด้วยนะอาจารย์
โอ้ นี่ของพี่กีเห็นไหม ขึ้นในนี้ด้วยพี่ อันนี้มันผ่านแล้วนี่ ขึ้นในนี้เงินด้วยนี่
ผ่าน
ซูเปอร์แฟนในนี้เห็นไหม เวลาเราไลฟ์สดมันจะขึ้นในนี้ของพี่ ของอาจารย์ว่ายังไม่ขึ้นเลย
ยังไม่ขึ้นใช่ไหม
เห็นไหม สองคนแล้ว สองคนแล้ว มา มันมาเรื่อยๆ มันมาเอง
มาเอง
เออ
มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ
ครับ สวัสดีครับ มาเลยครับ
สี่คนดู
สี่แล้ว โอ้ มาสี่คนแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับผม นี่ครับ ตัดผมครับวันนี้ครับผม โอ้ พี่ลีหล่อเลยพี่
สาม สวัสดีครับ สามคนดูครับ สวัสดีครับ
โอ้ย มาแล้ว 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 ไลฟ์สดครั้งแรกครับผม ของช่องพี่กี นี่คือครั้งแรกจริง
ๆ ไหนละ ฟ้าดาว
ฟ้าดาวพาเพลิน
ฟ้าดาวพาเพลิน
ไหน เดี๋ยวเมื่อกี้เอาทรงมาตรฐานของผมไหม เนี่ย มืออาชีพตัดผมอยู่เนี่ย เห็นไหม
ฟ้าดาวตัดผมอ่ะ
ฆาตกรรมแล้ว
<laughs> ดูมีดเขาแบบเวรทำไหมวะ
มันมีที่รองหวีนี่มันสะดวกนะ
นะพี่นะมันทำให้
ใช่
แบบเก็บของได้สวยนะพี่นะ
ใช่ ได้สม่ำเสมอกัน สวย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 
สวยแล้วสวยแล้ว ฮะ
ได้ยินแต่เก็บก่อน
อาจารย์แล้วไม่เก็บชุดอาจารย์
เก็บ โทรมาที่ไปเก็บก่อน ไปส่งเรือไปเก็บก่อน
ได้ไหมเลย
เฮ้
สงสัยโตเก็บก่อน
อืม
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ
เสร็จแล
ของผม้
ว
ร้อยเสร็จแล้ว เดี๋ยว
โชว์หน้ากล้องหน่อยโชว์หน้ากล้องหน่อย
เอาแปดคน
ว้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ เรียบร้อย
มาครับ ผมต่อครับ สวัสดีทั้ง8คนด้วยนะครับ มาครับผมตัดผมครับนี่ครับพรุ่งนี้ต้องไป ถ่ายรูปทำบัตรครับผม ถ่ายรูปทำบัตรแล้วก็มาตัดผม กันก่อนครับ
อาจารย์จะไปกับอะไรอ่ะ
ไปกับพี่เลียนะ
บอกรถน้ำมันไม่ค่อยมีแล้ว น้ำมันแห้ง
ไปที่เดียวเองไปไม่ไกลดี
ฮะ
อียาอาจารย์ไปไม่ไกลดีอาจารย์เป็นจัง
ก่อนนั่นแหละ
พออาจารย์จะขี่ด้วย อาจารย์ขี่ด้วยในรถ
ไม่ใช่เขาไม่ให้ออกอยู่เดี๋ยวโดนด่า
ใครไม่ให้ออกแล้ว ใครกับเขาหน้า เขาหน้าให้
Eh, kata pam nyok dia jingok sudah je lagi. Nah, baru.
มานะ
อันใหม่อะปตท
ไม่ได้ออกไปเล่นดิ ไปใครไม่ให้ออกหัวหน้าให้
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ออกไม่ได้ออกไปเล่นดิไป
เออ
ใช่นั่นปตท
เยอะมากพักอยู่
อาจารย์ไม่ค่อยขี่ บ้าง
Okey, tengok jalan nak bagi kok ni.
อาจารย์ขี่บ้าง
Jalan nak bagi kok ni.
ไหนรถเก๋งให้ขี่บ้าง
อันใหม่ไง
เหรอ
เอออ๋อเจไม่รู้เหรอ
ให้อาจารย์ได้นั่ง
มันมีอยู่แล้ว
อย่าเพิ่
ปั๊มหนึ่งไง
งสร้างไงก็belah lain ni, belah lain ต่อ ฝั่งมาทางนี้ไง
เออนั่นแหละมันมีอยู่แล้ว
แต่ว่ายังไม่เสร็จที่วันนั้น
ปั๊มหนึ่ง เสร็จแล้วอันนั้นทำ เปิดแล้วเปิดใช้บริการแล้ว
อ๋อเปิดแล้วเหรอ มันใกล้กว่าไงฝั่งนี้ไม่ต้องไปอ้อม อาบน้ำแล้วนะอาจารย์มา
เอาไว้สั้นเดี๋ยวไปที
ไปรถเซ็นเอาดีกว่า
ครับ ข้างหน้าไว้ทางนี้ก็ได้พี่
อืม
โอ้สวัสดี10คนดูด้วยนะครับ มาแล้วครับผม กับผมครับทุกคน ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ตัดผมถูกระเบียบครับ พรุ่งนี้จะไป <coughs> ถ่ายรูปครับผม ถ่ายรูปทำบัตรประจำปี โอ้ 15 คนอยู่นะพี่
ใช่ มันเข้ามาเรื่อยๆ นะ
ใช่ เพราะว่าเรายังไม่เคยไลฟ์ไง
เปิดไลฟ์ครั้งแรก
เปิดไลฟ์ครั้งแรกเลยเนี่ยพี่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวทีนี้พี่ก็ไลฟ์บ่อยๆ เลยพี่กี ออกกำลังกายอะไรพวกนี้ กินข้าวอะไรไปเรื่อย
ๆ อ้าว 16 คนแล้ว
โอ้ย 16 คนแล้ว
ไฟดับ
เรียบร้อย ไฟดับเรียบร้อยเลย
แบตหมด ไม่ ไฟไม่ดับ แบตหมด
แบตหมด
เริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้ว
18 คนเลยพี่ โอ้สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนครับผม วันนี้ตัดผมครับนี่ครับ ตัดผมครับรอไหมครับ
พูดคุยกันได้นะครับ
ใช่ครับผมทักทายครับเพิ่งไลฟ์สดครั้งแรกครับผม โอ้20กว่าคนเลยเนี่ย มาเรื่อยๆว่ะพี่บี
มาเรื่อยๆนะ
อืม20เท่าไหร่พี่
ไม่ว่าเห็นมาตรงไหน
22ข้างบนนะ
อ๋อ ใช่ใช่
อืม
เป็นทหารเวลาตัดผมไม่ต้องเสียตังค์นะครับ
ใช่ครับผมนี่แหละครับผม
ช่วยกันตัด
ข้อดีของการเป็นทหาร มีพี่ พี่ตัดให้ครับผม ไม่ต้องเสียตังค์เลยครับผมถ้าไปที่ร้านก็อย่างน้อย60-70แน่นอนครับทุกคน แล้วก็ไม่ได้ไว้ผมยาวด้วยเห็นไหมทุกคน
อืม
ไม่ร้อนไม่ร้อนด้วย ลมเย็นสบาย ชัดอยู่นะพี่กีฮะ
ชัดอยู่
ชัดอยู่นี่ 18 อยู่ 18 คนดู โอ้ย มีการไลฟ์เรื่อยๆ ผมว่ามีคนดูแน่พี่ ทุกวันนะ ต้องไลฟ์ทุกวันนะพี่กี
ดูนายช่างนะครับ ทำไฮไลท์
<laughs> นายช่างทำไฮไลท์ครับ
มีไฮไลท์ด้วย
<laughs>
สวยงาม สวยงาม
อ๋อ อันนี้พี่ มันสามารถส่งอันนี้ได้เลย เมื่อกี้นี้ สามารถส่งอันนี้ปุ๊บได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่
ที่ของพี่ใช่ไหม ส่งได้เนี่ย มันสามารถส่งอันนี้ได้
อ๋อ มีราคาอยู่นะ
แล้วก็อันนี้ Super Thanks การเป็นสมาชิก อ๋อ
ของจีนก็มีเหมือน
ใช่ แต่ผมไม่เคยเห็น เราไม่เคยเห็นเลยพี่ อ๋อ มันเป็นแบบนี้เองนะ
สวยงาม สวยงาม แล้วนั่นกันอ่ะ กันไหม ต้องปล่อยดิ
ได้ ปล่อยไม่ได้พี่ ปล่อยไม่ได้
ปล่อย
นี่นะ ได้ ได้ ปล่อยไม่ได้ เป็นไงครับทุกคน นี่
สวยไหม
ดู เท่เลย นี่ครับ ทรงนักเรียนไทย หัวเกรียนนักเรียนไทยครับทุกคน สุดยอดพี่ เรียบร้อยใช่ไหมพี่ เรียบร้อย ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณครับพี่ นี่ครับ พี่กีตัดให้นะครับผมนะ สุดยอด เห็นไหมทุกคน นี่ยา ผ่านเลย นี่ก็ต้องไปอาบน้ำอาบอะไรแบบนั้นเลย นี่ นี่ ดู เป็นสไลด์สไตล์ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมนะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะ สวัสดีครับผม โอเคครับทุกคนครับ ไลฟ์สดของเราก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับผมนะ จะทำอะไรต่อก็เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ พี่กีจะไลฟ์สดยังไง บางทีได้ออกกำลังกายออกอะไรด้วยนะครับผมนะ โอเคครับผม ไปก่อนครับ สวัสดีครับพี่กี ไปแล้วพี่
สวัสดีครับ
ไปแล้วครับผม นี่ครับผม ฝั่งนี้ออก ฝั่งไหนออก ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้
นั่นแหละ
ฝั่งนี้
ใช่
ตกลง